สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาดูเป็นกระบะแคปกันบ้างนะคะ เป็นกระบะแคปตัว สองจุดสี่ E Prerunner นะคะ เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าคันนี้ไมล์น้อยมากๆนะคะ แล้วก็ราคาตั้งขายเพียงแค่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้สวยหล่อแน่นอนนะคะ สีขาวเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เป็นตัวโฉมหน้าหมูป่านะคะ คุณลูกค้าคันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ กระจกสีโครเมียม เบ้ารองมือเปิดโครเมียม คันนี้เป็น Smart Cab นะคะ คุณลูกค้า นี่เดี๋ยวพามาดูด้านท้ายก็สวยมากๆนะคะ ตัว Prerunner นะคะ คันนี้มีบันไดหลังมาให้นะคะ สวยมากๆนะคะ รอบคันรถนะคะ การใช้งานน้อยมากๆนะคะ แล้วก็ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมด้วยนะคะ เรารับประกันเครื่องและเกียร์ให้ หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ สามารถขอดอกเบี้ยพิเศษได้ เริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า เลยนะคะ คุณลูกค้าตอบโจทย์มากๆนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยสูงสุดแค่ สองจุดเก้าเก้า เท่านั้นเองนะคะ ถ้าสนใจอย่าลืมติดต่อจันมานะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ นี่ภายในห้องโดยสารเขาก็หรูหราพอสมควรนะคะสำหรับรถกระบะแคปนะคะ เพราะว่ามีจอ ดี วี ดี มาเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มี Eco Mode Power Mode พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ นี่เลขไมล์ ห้าพันห้าสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้า ไมล์แท้เช็คศูนย์ได้นะคะ คันนี้ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ขอดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะ ท่านใดที่สนใจอย่าลืมนะคะ ติดต่อจันเข้ามาที่เบอร์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าไมล์น้อยขนาดนี้รถสวยขนาดนี้มีแค่คันเดียวนะคะ คุณลูกค้า ถ้าพลาดจากคันนี้ไปคุณลูกค้าต้องเสียใจแน่นอนนะคะ ถ้าสนใจติดต่อจันมาได้เลยนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ